โอเคครับทุกคนครับก็ยังสบายดีกันอยู่ไหมนะ ก็ไม่ลงคลิปนานเลยเนาะก็โอเคมันมีชุด มาใหม่นะครับทุกคนก็ผมก็ลองเติมเพชรนะมีอยู่ 1,937 เพชรนะครับทุกคนผมว่ามันน่าจะออกผมว่าผมน่าจะต้องเติมเพิ่มแล้วนะทุกคนเชื่อผมเลย โอเคก่อนอื่นไว้ทุกคนแบบ คือรหัสหลักผมมันเข้าไม่ได้เว้ยก็ มันไอ้นี่เว้ยทุกคนเฟซผมอะผมล็อกอินด้วยเฟซใช่ไหมทุกคนรหัสหลักผมอะรหัสเก่าอะ นั่นแหละแล้วทีเนี้ย มันมีคนที่ใช้เบอร์โทรเดียวกับผมแล้วก็แต่ว่าเขาใช้ไอ้นี่นะทุกคนแต่เขาใช้คนละเครือข่ายกับผมนะผมก็งงเอ้า ผมมาชื่อนี้ได้ไงผมก็ว่าอยู่คือแบบเขาเข้าไปปุ๊บแล้วเขาก็เข้าไปลบหมดทุกอย่างเลยครับผม ลบหมดเลยโปรไฟล์แล้วก็เพื่อนผมลบหมดเลยแล้วทีนี้ปุ๊บ ทีนี้ผมก็เข้าไปปุ๊บมันก็เข้าไม่ได้ครับทุกคนมันทำได้แค่แบบ เอามันได้แค่แบบเอาออกจาก อุปกรณ์นะครับผมก็คือว่าเอาคนนั้นอะออกจาก Facebook ผมนะครับผมมันทำได้แค่นี้นะครับทุกคนแล้วพอดีว่า รหัสผ่านผมใส่ได้นะแต่ว่าด้วยความที่ว่า Facebook ผมมันเปลี่ยนอะไรไม่รู้ทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนมันให้ผมใส่ SMS อุ้ยแล้วทีเนี้ย SMS อะคือผมรอนานแล้วรอจนแบบทั้งวันมันก็ไม่ส่งมาให้เว้ยทุกคน นั่นแหละก็ อย่างนี้ครับทุกคน คือ SMS อะผมรอนานแล้วนะทุกคนแล้วก็ดูรหัสเก่าดิเห็นไหม เวล65เสื้อซีซั่น7ผมว่าสวยสวยอยู่นะ แต่ก็แบบ ทำได้แค่ยืนมองนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรครับทุกคน ผมปั้นใหม่ก็ได้ โอเคทุกคน เราก็จะมาสุ่มชุดกันนะครับทุกคน ก็ จะออกไหมไม่รู้แต่ว่าก็ต้องลองสุ่ม นะครับ โอเค ชุดนี้ ประเดิมด้วย10กล่อง ไม่ต้องคิดอะไรมาก สวยโทเค็นสวยเอาโทเค็นครับทุกคนเพราะว่าถ้าได้ พวกชุดนิดหน่อยนี่ไงว่าแล้ว ว่าแล้วข่อยว่าแล้ว ไง เฮ้ย เฮ้ยสวยออกมา10อันไม่เอาครับผมจะซื้อชุดปั๊บ เติมเพิ่มได้เลยดูทรงแหละเติมเพิ่มแน่ ไม่น่ารอดรองเท้าไม่ออกอ่ะเอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทำบ้าเล่นไป ปั๊บ เฮ้ย โอ้โหเติมเพิ่มชัวร์ หลอกไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ผมอยากได้หัวมันอะ แล้วหัวทั้งชุดแหละ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บไม่ออก ปึ๊บเฮ้ยเท่าไหร่เนี่ยหมดกี่บาทเนี่ย เฮ้ย โทเค็น เฮ้ยทุกคนอีกไม่เยอะนะครับทุกคนขาดอีกแค่ครึ่งหนึ่งอะ ผมเติมเพิ่มแป๊บ โอเคครับทุกคน เติมเพิ่มนะครับผม โอเค มา ต้องออกแล้วแหละ พอแล้วนะ อย่าเยอะนะ ถ้าออกสัก10อันก็พอใจแล้วเนี่ย ปั๊บ 10 ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่ออก10เว้ย เฮ้ย ดื้อ ยังดื้อ ยังดื้ออยู่ ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยว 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 ค้าง ค้าง โอเคครับทุกคนครับ ก็เมื่อกี้นี้ผมได้ทำการกดออกจากเกมนะครับทุกคน เพราะว่ามันค้างทุกคน โทเค็นแลกได้ไหม สวย แลกเลยครับทุกคน พอ ได้แล้วครับทุกคน เปิด ปุ๊บ แจม เอา โอเค นะ ได้แค่รองเท้า เฮ้ย ทุกคน ไป แต่งตัวกันครับทุกคน เปิดแล้วต้องใช้สิ เนี่ย ได้มาแล้วเนี่ย น่ารักนะ ผมว่าก็น่ารักอยู่นะ สวมใส่ แล้วเอาแว่นออกทุกคน แว่นไม่เกี่ยวกับทุกคน แว่นไม่เกี่ยวกับทุกคน เอาแว่นออกก่อนทุกคน แต่ก็น่ากลัวนิดนึงนะ
I'll put a little beat into you.
ไปทุกคน โอเคครับทุกคนครับ ก็ได้ยินเสียงผมแล้วนะ เสียงชัดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือ ได้เกาะสวรรค์นะครับทุกคน ผมว่าผมจะโดดไปทาง โรงงานปะ ใช่ เรียกโรงงาน โอ้ โรงงาน ลืมชื่อไปแล้ว มันมีโรงงานกับโรงไฟฟ้านะครับทุกคน นั่นแหละ โอเคทุกคนครับ ก็ไปโรงงานนะครับทุกคนครับ ก็โรงงานก็มีตัวนะ ในโรงงานก็มีตัวนะ 3 คนนะครับทุกคน 3 คนเองไม่เยอะหรอก โอเค ได้ปืนอะไรก็ได้นะครับทุกคน ผมว่าผมจะเปลี่ยนลมแหละ เอาน้อง เอาวันพันแมนมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเก่งเกิน ลดรัวๆแต้ม ไม่ค่อยเล่นเกมเลยช่วงนี้ก็ลดรัวๆเลยแต้ม ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ คืออันเนี้ยผมเล่นก็แค่แบบ เล่นแค่ขำๆนะครับทุกคน แต้มลดก็ไม่เป็นไรหรอกครับทุกคน แค่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอันช่วงนี้คือแรงแพท ถ้าเล่นตกก็เล่นแค่ขำๆครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเล่นแบบแรงใดอย่างเงี้ย แล้วเกิดว่าถ้าเล่นเก็บแต้มก็ เดี๋ยวมีคนทุกคน เดี๋ยวมีคน ด้านบนมีคนครับทุกคน เห็นไหม มีคนไหมทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าแรงใดถ้าเล่นก็แรงตกก็หัวร้อนอยู่นะ เห็นไหม ถ้าเขามีปืนชาร์จเขาก็ได้เปรียบนะ แต่ภรรยาเนี่ย เฮ้ยทุกคน เอาดิ แตกไปก่อนนะ แป๊บแป๊บกระสุนเยอะกระสุนเยอะ โอเคทุกคนครับก็ แน่แน่แน่มีคนมีคนมีคน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมตรงไหน เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บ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 เพื่อนแป๊บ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 พันยาแป๊บพันยาแป๊บพันยาแป๊บ โอเคมีวอลไหมไม่มี ปั๊บ ไป ฟุกหัวเหรอเมื่อกี้นะก็เกือบแตกอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจับ ซองนี้ไม่ค่อยถนัดเลย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาดิ เอาทำไมอะทำไมอะ เอานู่นละไปนู่นละทุกคน แป๊บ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  เล่นนัดเดียวเลยทุกคนนัดเดียวเลย อ่ะอ่ะอ่ะยาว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  เอาไปไหนนะ พอพอพอดีแล้วดีแล้วแตกแตก มามาพอละมามา อัดตัวก็ได้มามามา อุ้ย มันสวนแรงกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน สักทีกว่าจะได้ นะครับทุกคนโอ้โหเกือบแตกนะ ก็ มันลากหัวยากครับทุกคนไอ้ปืนนั่นน่ะก็ แต่ใครที่ฝึกมาบ่อยๆก็ จะลากเก่งหน่อยนะครับทุกคนก็มันลากหัวยากนะไอ้ปืนนั่นน่ะ ไอ้ SVD ป่ะนั่นแหละมันลากหัวยากนะครับทุกคนก็นั่นแหละเห็นไหมเกือบตายหลายรอบแล้วนะผมอะ ก็มันลากหัวยากไอ้ปืนนั้นน่ะก็นั่นแหละไม่ได้ก็ปืนธรรมดาก็ได้ครับทุกคน เขาก็น่าจะเล็งหัวผมแหละ ดูทรงแล้วเมื่อกี้นะเขาน่าจะล่อหัวผมเหมือนกันแหละก็เหมือนเขาน่าจะ พยายามเล็งหัวผมเหมือนกันแหละทุกคน โอเคทุกคนครับก็ โอเค ไม่รู้ว่าจะได้คลิปหรือเปล่านะแต่แบบว่าก็เล่นมาก็คือว่า ปั๊บ ก็ใครที่ไม่ใช่ดิไม่ใครดิ ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับทุกคนครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทำงานนะครับทุกคน โอเคนะทำงานนะครับทุกคน ก็ลงคลิปไว้ก็นานแล้วนะไม่ได้ทำเลย ทำงานก็ได้ตังค์ก็มีตังค์มาเติมเกมก็ดีหน่อยนะครับทุกคน แล้วก็ไม่ต้องไปขอตังค์พ่อแม่นะครับทุกคนก็ ผม อุ๊ยขอโทษด้วยครับทุกคน เดี๋ยวนะ เป็นอะไรแป๊บ ทุกคนครับ ก็ผมเอาตังค์ตัวเองมาเติมเกมนะครับทุกคน ก็ไม่ต้องไปขอตังค์พ่อแม่เนาะ ก็ตังค์ตัวเองนะครับทุกคนมาเติมเกม ก็ไม่ต้องไปขอตังค์พ่อแม่นะครับ ก็ทำงานด้วย แต่ว่าทำงานไปมันก็ดีนะครับทุกคน เพราะว่ามันก็มีตังค์เนาะ แล้วก็อีกอย่างก็ไม่ต้องไปขอตังค์พ่อแม่ แล้วก็เราก็จะมีตังค์ใช้ด้วยนะครับทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกม แต่ก็แบบว่ามันก็มีตังค์มาเติมเกมเนาะ ก็ดีหน่อยนะครับผม ก็สำหรับใครที่แบบ ก็ลองหางานทำดูนะครับทุกคน เดี๋ยวก็มีตังค์เติมเกมเองแหละครับทุกคนนะครับ โอเค มา เราหาคนต่อก่อน หาคนต่อดีครับทุกคน ตอนนี้ เอ้ย ผมมาเล่นโซโล่นะครับทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่า1มันตึง เล่นตอนดึกๆ ประมาณ เล่นตอนเย็นใช่ไหม เล่นตอนเย็นๆนะครับทุกคน มันก็เริ่มตึงแล้วนะ เล่นตอนเย็นๆมันก็เริ่มตึงแล้วนะ จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเล่นแบบทีมอย่างเงี้ย ไม่ต้องหรอกครับทุกคน บอกเลยว่า เจอ rank Grand ครับทุกคน เจอ rank Grand แน่ rank แดงก็เจอนะครับทุกคน เจอบ่อยด้วยผมอะ โอเค นะ ผมว่าชุดนี้มันก็ดีอยู่นะ มันก็ได้อยู่นะจริงๆ มันก็ได้อยู่ จริงๆ แต่ว่ามันก็หมดไปเยอะนะ แต่ว่าหัวมันก็สวยดีนะ หัวมันอะ เห็นไหม เน้นหัวนะ โอเค เน้นใส่หัวดีกว่า ใส่ชุดก็พอได้นะครับผมว่า เอาสกามา สกาผมยังไม่ได้อัพเป็นเวล3เลยทุกคน โดน เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ได้เช็คระเบิด เรียบร้อย ช่วงนี้นะ คน มีคนนะข้างบนอะ ผมลืมเช็คระเบิดได้ไงเนี่ย มีคนนะ ไม่รู้ เอ้ย ผมว่าน่าจะมีคนมาแล้วแหละทุกคน น้องแมวกระโดด ต้องมีคนมาทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนที่จะขึ้นบ้านช้านะครับผม ผมแนะนำว่าให้ตรวจสอบดีๆก่อนนะครับทุกคน ไม่งั้นก็เป็นเหมือนผมได้ อันนี้ผมโชคดีตรงที่ว่าผมใส่เป็นเกราะ4อยู่ ก็เลยแบบไม่แตก แต่แค่เลือดหายเยอะอยู่ ก็นะครับ ก่อนขึ้นบ้านชาร์จก็เช็คระเบิดก่อนนะ โอเคทุกคนครับ ก็ โอเค มา ปุ๊บปุ๊บ ผมว่าน่าจะ คนน่าจะมาแหละ ผมโดนระเบิดเข้าไปเมื่อกี้นะ โอเค ผมทำคลิปมาใช่ไหม ผมไม่เคยได้ที่1เลยใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหม โอเค ผมต้องได้ที่1แล้วครับทุกคน เพราะว่าคลิปนี้ เอ้ย เพราะว่าเกมนี้ผมต้องได้ที่1ครับทุกคน ต้องได้ที่1นะครับทุกคนเกมเนี่ย แป๊บแป๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บแป๊บ ค่อยๆมองครับทุกคนเราต้องมองให้รอบเพราะว่า ศัตรูจะคอยดักยิงเราเสมอ เวลาเล่นแรง เอ้ยเอาเกาะสี่ใหม่สิแล้วก็เอาปืนไอวอลมา ศัตรูจะคอยดักยิงเรา ทุกเวลาครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็เล่นเกมก็เวลาเล่นก็ต้องค่อยๆระวังนะครับทุกคน มีตี้ก็ต้องมีคนดักนะครับทุกคน โอเค ผมจะขึ้นพีค UMP สะบัดแน่เลยใส่จับ3ใส่จับ3กับ AK ดีกว่าครับทุกคนเพราะว่า AK น่าจะ work สุดแหละใส่จับ3เนี่ย UMP ก็ได้นะแต่แบบว่ามันก็สะบัดแหละแต่ว่ามันก็เน้นชาร์จเนาะ เน้นโดนตัวก็โอเคแหละทุกคน โอเค AK นี่ก็ เช่านะครับทุกคนเพราะว่าถาวรก็ ยังไม่มีตังค์ไป แบบถาวรนะครับทุกคนเพราะว่าตังค์หมดแล้ว โอเค ปั๊บปั๊บกิจกรรมมาใหม่ก็มาเยอะเกินบางทีอะเกม แบบ มาเยอะมากแล้วแบบ ของก็ไม่มีเนาะ ตังก็เติมไม่ทันก็หมดอดครับทุกคน โอเคเพราะว่าเดือนนี้ผมน่าจะหมดเยอะสุดแหละ <laughs> โอเคครับทุกคนครับทำไมคนมันเงียบๆอ่ะ ทำไมคนเงียบจังเลยอ่ะ เงียบมากๆโอเค ก็ค่อยๆเล่นครับทุกคนผมว่าเล่นขอบวงอ่ะน่าจะได้อยู่นะเล่นขอบวงน่าจะง่ายกว่า ผมว่าเล่นขอบวงน่าจะดีสุดเพราะว่าก็ได้เห็นวี่แววคนเยอะๆตรงไหนมีการปะทะตรงนั้นต้องมีมือที่3มือที่3ก็ดีนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราโดนมือที่3ยิงก็นั่นแหละเหมือนกันครับทุกคน มีมือที่3ก็ต้องมีมือที่4นะครับทุกคน <laughs> ตอนนั้นเล่นก็ต้องระวังหน่อยนะ เฮ้ยยาเหรอเอายามาทุกคนเอายามาก็ได้ โอเค บอลลูนจะตกมาตรงนี้ครับทุกคน เล่นก็ต้องระวังนะครับทุกคน มีมือที่3ก็ต้องมีมือที่4นะครับทุกคน กล่องศพที่โล่งๆ 50-50 อาจจะเจอคน UMP เอ้ยมีคนด้วยเห็นไหมทุกคน มีคนครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหมทุกคน มีคน จ้าตัวเลยมา อ้าวนี่ไงเห็นไหมครับทุกคนมีมือที่ นี่ไงทุกคน อย่างที่ผมบอก ตรงนี้มีคนใช่ไหมเห็นอยู่แบบนี่ไงใช่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ปั๊บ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  หัวแตกหัวแตก ปั๊บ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  ปั๊บ AK อร่อยเลยทุกคน ไปก่อน Damage 27ไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยเจ็บมากก็พอได้ เดี๋ยว จะเอาไอ้วอลเพื่อน ปั๊บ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  ผมว่า AK ต้องใส่ scope 4ครับทุกคน เหมาะสุดแล้วก็ AK scope 4ตอนนี้คือผมหนีมาตั้งหลักก่อนนะครับทุกคน ถ้าเราสู้ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปสู้นะครับทุกคน เราเน้นชนะเอ้ย เราเน้นชัวร์ดีกว่าครับทุกคน ได้คิวสัก3คิวก็ถือว่าได้คิวนะครับทุกคน โอเคไหม เอาสกัดเฮ้ย เอา AK ครับทุกคน มีตัวดักไหมไม่มีดีแล้วครับทุกคน ขึ้นมาก็หาปืนก่อนนะครับทุกคน นี่ไงจับใส่จับนี่ไง ปั๊บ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  นี่ไงหัวแตก เห็นไหมครับทุกคน เล่นเกมอ่ะถ้าจะเล่นนะครับ มันต้องใจเย็นนะครับทุกคน ไม่ต้องไปรีบครับ เราหาจังหวะที่แบบว่าพอยิงได้ก็พอครับทุกคน อย่าไป ถ้าเห็นเขาปะทะกัน เราก็อย่าเพิ่งเข้าไปปะทะนะครับทุกคน รอจังหวะดีๆก่อน แล้วก็ยิง เล่นเกมต้องมอง หลายๆด้านนะครับทุกคน โอเค ผมว่าที่1ผมน่าจะได้นะ หรือเปล่า โอเค ที่1ก็จะได้แหละ ไม่แน่ เดี๋ยวหลังนี้สิ มีวอลไหม มี กระทะมา แล้วก็เอา มา3แล้วก็ค่อยๆ เฮ้ย แล้วก็ค่อยๆแหละ แล้วก็เลือกปืนดีๆทุกคน มา3เหรอ เอาไปซ่อมเกราะก่อนดีกว่า โอเค น่าจะพอแล้วล่ะทุกคน ผมอยากได้นี่มากกว่า ทางด้านของ อะไรดีนะ MP40 มากกว่าทุกคน เพราะว่า UMP มันก็ดีนะ แต่มันก็ยิงเร็วนะครับทุกคน อัดตัวก็ดีอยู่ แต่แบบว่า เฮ้ย มีคนอยู่ด้านหลังผม ใช่ เดี๋ยวทุกคน มีคน หลายคนเลยนี่นะ หลายคนเลย หลายคนเลยทุกคน เดี๋ยว2คนเลยทุกคน หามุมก่อน หามุมก่อน หามุมยิงก่อน เห็นไหมทุกคน ไม่ต้องรีบก่อนทุกคน เดี๋ยวมีคนมาอีกแล้ว ทุกคนครับ ทุกคน ทุกคน ไม่ต้องรีบครับทุกคนใจเย็นๆก็พอเห็นไหมเห็นไหม ใจเย็นครับทุกคนไม่ต้องรีบครับเห็นไหม มีคนก็จริงแต่ว่าไม่ต้องรีบใจเย็นๆครับทุกคน โอเคนี่ขนาดผมไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เลยนะทุกคนเห็นไหม ก็ฝีมือก็ยังไม่ค่อยตกนะ แต่ก็ยังโอเคทุกคนเห็นไหมได้ตั้ง6 คิว เล่นโซโล่มันก็ตึงนะ กด 4-1 มันจะไม่ตึงเหรอก็ลองคิดดูนะครับทุกคนก็ลองเล่นดูนะครับทุกคน พูดจาไม่พออีกแก <laughs> ก็อุ๊ยตกใจ แรงกระแทก ทุกคนครับ โอเค วง ผมน่าจะค่อยๆ ดูเกม เข้าวงก่อนไม่ใช่ว่าเราจะรอดนะครับทุกคนเข้าวงก่อน มันยิ่งเป็นจุดสังเกตนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆครับทุกคนค่อยๆครับเกมยังไม่จบก็ค่อยๆเดินเกมทุกคน เราไม่ต้องรีบหรอกครับทุกคนค่อยๆค่อยๆ แล้วเราก็ค่อยๆดูว่ามีคนไหม เราอยู่ในวงแล้วครับทุกคนก็เรื่อยๆครับทุกคน เพราะว่าถึงเราไปใช่ไหมเราก็เสียไอวอลเปล่าๆครับทุกคน เราเก็บไอวอลไว้ใช้กับคนสุดท้ายดีกว่าทุกคน เนี่ยเราก็ค่อยๆเล่นอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย เล่นโซโล่ก็เล่นอย่างเงี้ยครับชิวๆครับทุกคนไม่ต้องรีบ ไม่ต้องอะไรคิดอะไรมาก เนี่ย เห็นไหมค่อยๆไม่ต้องรีบครับทุกคน ปึ๊บเห็นไหม แล้วเราก็พยายามดูคนว่ามีคนไหมด้านหลังเราดูอย่างนี้ ปั๊บแล้วก็ดูข้างหน้าต่อ ตรงนี้น่าจะบีบแล้วก็พยายามฟังเสียงเท้านะครับเสียงเท้านี่ก็ชัดเจนกว่าว่ามีคนแน่ๆ ถ้ามีเสียงเท้าใกล้ๆก็ระวังนะครับทุกคน โอเค รอที่ <laughs> แอคใส่เขาเฉยเขาจะหาว่าผมแอคปะเนี่ย โอเคทุกคนครับผมว่าผมได้คลิปแล้วแหละโอเคนะ ก็ผมเล่นจนแรงตกไปเยอะอยู่นะก็จะตกไปอยู่แรงโก3เนี่ยทำไมเหรอเพราะว่า1เฮ้ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมใครที่เข้าวงก่อนก็จะโดนนะครับทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทุกคน ไม่ต้องรีบครับทุกคนเห็นไหม เห็นไหม รอจังหวะได้เปรียบแล้วก็ยิง ใครที่เข้าวงก่อนก็ อาจจะรอดไปตอนนี้ก็เหลือ1 ต่อ 2พยายามดูครับทุกคน มุมเนี้ย เราก็ได้เปรียบอยู่ ผมว่านะ น่าจะไปจบกันตรงไหนแล้วเนี่ย วัดกันตรงไหนละเกมนี้เนี่ย ปึ๊บ ดูคนก่อน ปึ๊บปึ๊บค่อยๆครับทุกคนไม่ต้องรีบ ค่อยๆดูเกมว่าคนอยู่ตรงไหนกัน นี่ไงนี่ไง ลากยิงหัวสบายทุกคนคอยดูนะ ผมจะลาก ขึ้นหัวให้ดูนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับทุกคน ค่อยๆ ไม่ต้องคิดมากๆ เอาแค่ว่าชนะก็พอ ปั๊บปั๊บ เอาทุกคน เหลือ1คนละ สู้ๆครับ จังหวะนี้ VS แล้ววะ มาดิ ตรงไหนอะ ขึ้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ อ้าว มาดิ วงสุดท้ายแล้วนะ ด้านล่าง ด้านล่าง เฮ้ย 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 ไม่ต้องรีบครับทุกคน เห็นไหม ไม่ต้องรีบทุกคนชนะ เห็นไหม เอาทันทีทุกคน เอาทันทีทุกคน ก็ได้ที่1นะครับ ไม่ต้องรีบครับทุกคน บอกแล้วว่าต้องได้ที่1ไม่ต้องรีบครับทุกคน ใจเย็น แล้วก็ชนะ ค่อยๆคิดครับ ไม่ต้องรีบ ดูดิ เห็นไหม ดูผมจะตกไปอยู่แรงโก3แล้วอะ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่า1ผมไปเล่น 1-4 ดูไงทุกคน ว่ามันตึงจริงไหม ก็สำหรับใครที่แบบอยากเล่นวอร์มมือก็ต้องกด 1-4 ดูนะครับทุกคน โห คลิปยาวมากแน่เลยทุกคน ดูทรงแหละ คลิปน่าจะยาวนะ ดูทรงแหละ โอเค เวล37ได้อะไรเนี่ย ได้ตังค์25 บาทครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็ โอเค ชุดมาขาย ก็เพจผมหายไปไหนหมด ก็ผมสุ่มเล่นนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมช่วยผมดันให้ถึง 50 ซับนะครับทุกคน ก็ใครที่เข้ามาก็กดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นเกมนานเลยเนาะ ก็ <laughs> ฝีมือก็พอเล่นได้นะครับทุกคน ก็โอเคนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ช่วยดันช่องให้ถึง 50 ซับก็พอนะครับทุกคน เอาสักถึง 50 ซับก็เร็วๆนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ไปแล้วครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ
I'll put a little beat into you.
ไปแล้ว